เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับ CrkzTV นะครับสำหรับในคลิปนี้ ผมจะมาเปิดกล่อง <laughs> เป็นการมาเปิดกล่องอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้เนี่ย เรานี่ดวงดีมากนะครับ เพราะว่าได้แว่นตา The Matrix แล้วก็ทรงผมมิกุสุดน่ารักมา รวมๆแล้วเปิดไปประมาณ 2,000 UC กว่าๆเท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าน้อยมาก เอาละคราวนี้ในเมื่อเราดวงดีแล้ว ผมจะมาทำการเปิดกล่องกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้นะครับ โดยที่กล่องที่ผมจะเปิดนะครับ มันก็คือกล่องคลาสสิกนะครับ ซึ่งตอนนี้กล่องคลาสสิกเนี่ยมีการเพิ่มระบบเข้ามาใหม่นั่นก็คือระบบการขอพรนะเป็นการเพิ่มโอกาสนะครับในการที่เราจะได้ไอเทมที่เราอยากจะได้มากๆในกล่องนี้นั่นเองนะโดยที่กล่องคลาสสิกเนี่ยสิ่งที่ผมอยากได้มากที่สุดนั่นก็คือ M4 น้ำแข็งนะครับ ซึ่งผมยังไม่เคยได้สักทีนะครับ เปิดไปเยอะมากๆ ก็ไม่เคยได้นะครับ เป็นอะไรที่แบบหายากมากๆเลยนะครับสำหรับ M4 น้ำแข็งแต่ว่ามันมีระบบขอพรเข้ามาซึ่งมีระยะเวลาจำกัดนะครับโดยที่จะสิ้นสุดในวันที่ 9 เดือนมิถุนายนนี้แล้วนะครับทุกคน เพราะงั้นเนี่ยผมต้องเปิดและเพราะไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะมีโอกาสแบบนี้หรือเปล่านะครับสำหรับระบบขอพรนะ สนับสนุนโดย Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมได้ เติมดี เติมไม่อั้น ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นใหม่โดนใจกว่าเดิม ในราคาคนไทย ที่จะทำให้คุณผู้ชมสามารถเติม UC ในราคาที่ถูกมากๆครับ บอกได้เลยว่าโคตรคุ้มครับสำหรับโปรโมชั่นนี้ และนอกจากนั้นทางร้านยังมีบริการเติมเกม Apex Legends Mobile ด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า Line ID @golden เติมเกมได้เลยครับ โอเคครับ เป้าหมายของเราในการเปิดครั้งนี้ก็คือ M4 น้ำแข็งเท่านั้นนะครับ นอกนั้นเนี่ยไม่สนใจครับผม เอาละ มาดูนะครับ 10 ครั้งแรกนะครับ เปิดครั้งละ 510 UC นะครับ ทุกการเปิดเราจะได้แต้มขอพรมานะ เอาละครับ 10 ครั้งแรกนะครับ มาดูนะครับว่า 10 ครั้งแรกของเราจะเกลือแค่ไหน ไปเลย ถ้าเราขอพรเราต้องทำพิธีด้วยหรือเปล่า ขอให้ได้ M4 น้ำแข็งเถอะ <laughs> เต็มเต็มไม่ได้อะไรเลยครับทุกคน เกลือล้วนๆ ว่าแต่ตอนนี้แต้มขอพรของเราก็ยังเป็นเลเวล1อยู่นะครับ เปิดไป10 ครั้งยังไม่มีการเพิ่มเวลเลยนะ โอ้โห โอเค ขอล้างเกลือสักหน่อยครับ ขอล้างเกลือสักหน่อย ชิปหน้ากาก โอเค 10 ครั้งครั้งที่2นะครับ ผมยังไม่เคยได้ M4 น้ำแข็งเลย ขอสักหน่อยเถอะ โอกาสดีๆแบบนี้ต้องจัดครับ มาหรือเปล่า <laughs> ก็ยังไม่ได้ครับยังไม่มีแม้แต่ไอเทมสีชมพูสักชิ้นเดียวเลยนะครับเนี่ย โอ้ยแล้ว แต้มขอพรก็ยังไม่ขึ้นครับเปิดไป20ครั้งยังไม่ขึ้นเลย โอ้โหจะขึ้นตอนไหนครับเนี่ย ครั้งที่3ครับ ผมขอพร M4 น้ำแข็งอยู่นะ จะมาหรือเปล่า แต่เลเวล1น่าจะยากครับเฮ้ย โอ้ยได้หมวกครับเป็นหมวกโคโยตี้ไรเดอร์นะครับ ในระดับ Legendary ชิ้นแรกของเรานะ ก็คือหมวกครับเฮ้ยตอนนี้แต้มขอพรของเราขึ้นที่เลเวลที่2แล้วนะครับ โอเคคุณผู้ชม โอกาสก็จะใกล้เข้าไปอีกนะครับ เอาละ คราวนี้เรามาทำวิธีกันสักหน่อยครับโดยที่ผมจะทำการท่องนะโมตัสสะนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ขอให้ได้ M4 น้ำแข็งด้วยเถิดสาธุ ตูม จังหวะนี้ต้องมาแล้วครับ M4 น้ำแข็ง ในเลเวลที่2นะครับ <laughs> ก็ยังไม่ได้ครับผม สุดๆเลยครับ โอ้โห ไปต่อครับไปต่อ ตอนนี้เหลือ 11,000 แล้วนะครับ หมดไป 3,000 UC แล้ว ลุยกันต่อครับผม ขอให้รอบนี้ไม่เกลือ จึบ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 ไม่ขึ้นครับ ไม่มีไอเทมระดับ Legendary ตอนนี้พรของผมอยู่ที่เลเวล3แล้วนะ โอเคล้างเกลือสักหน่อยครับล้างเกลือสักหน่อย เปิด1ครั้งครับเพื่อเป็นการล้างความเกลือนะครับเพราะว่าตอนนี้ ไตจะวายแล้วทุกคน โอเคไปต่อครับ ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ครั้งนี้เราต้องได้แล้วสำหรับ M4 น้ำแข็ง Let's go ลุ้นครับลุ้น ในเลเวลที่3นะครับ ไม่รู้ว่าเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะ โอ้โหยังไม่ได้ครับยังไม่ได้รัวๆครับรัวๆ อันนี้น่าจะขึ้นเลเวลที่4แล้วนะครับถ้ายังไม่ได้อีก M4 น้ำแข็งมาเฮ้อะ <laughs> ยังไม่ได้อะไรเลยแต่ตอนนี้โอ้โหยังเลเวลที่3อยู่นะครับ เริ่มหัวอุ่นๆแล้วครับตอนนี้ มาเถอะ จึบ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  โอ้โหก็ยังเลเวล3นะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าจะขึ้นเลเวลที่4ตอนไหนอาจจะต้องสุดที่เลเวลที่5หรือเปล่าครับสำหรับ การตามล่า M4 น้ำแข็งของเรา เฮ้ย โอ้โหชุด ชุดผู้ดูแลความสงบ แล้วก็โอ้โหยังไม่ได้ครับทุกคน ยังเลเวลที่3อยู่นะครับ ไปกันต่อเลย จังหวะนี้ M4 น้ำแข็งต้องมาแล้วไอเทมที่อยากได้ที่สุด เราต้องได้ <laughs> โอ้ ตอนนี้แต้มพรของเราอยู่ที่เลเวลที่4แล้วนะทุกคน โอ้โห ไปกันต่อครับอย่าท้ออย่าท้อ จะมาไหม ไม่รู้ว่าโอกาสที่จะได้นี่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับ M4 น้ำแข็ง ไม่มีขึ้นมาให้เราลุ้นเลยครับ ยิงรัวๆครับยิงรัวๆจังหวะนี้ มาหรือเปล่า โอ้ ไม่ใช่ ทำไมมันกลายเป็นเวกเตอร์วะเนี่ย จาก M4 น้ำแข็งกลายร่างเป็นเวกเตอร์ซะงั้นเลย โอ้จะบ้าตาย ยังไม่เวล5นะครับตอนนี้โอ้โห UC เหลือ 6,000 แล้วครับทุกคน โอ้ เมื่อกี้ตกใจนึกว่าได้แล้ว มาเธอทำไมมันยากขนาดนี้ ชึบหมวกสลามเทคแล้วก็ยังไม่ได้ของแดงเลยสักชิ้นเดียวนะครับเนี่ย โอ้โหเปิดไปตั้งเยอะ ไม่มีแม้แต่ของสีแดงให้เราได้ชื่นใจเลยนะครับเนี่ย ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับแต่ว่า UC ตอนนี้ ไล่หลอแล้วครับเริ่มไล่หลอ มาหรือเปล่า เอ้ย ชุดเทพีสนธยา <laughs> ของแดงชิ้นแรก แล้ว M4 น้ำแข็งอยู่ไหน เงียบกริบ โหยังไม่ขึ้นเวล5เลยครับ ต่อครับต่อตอนนี้เริ่มมีความหวังขึ้นมาเพราะว่าเราได้ชุดแดงมาชุดหนึ่งนะครับเป็นชุดที่ไม่อยากได้ซะด้วย <laughs> ชุดอะไรก็ไม่รู้ ไปครับตอนนี้ ต้องมาแล้วครับสำหรับ skin ของ M4 น้ำแข็ง ยังไม่ขึ้นเวล5ครับ โอ้โห อาจจะไม่ได้อะไรเลยหรือเปล่าครับเนี่ย กลิ่นชักไม่ค่อยจะดีแล้ว โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ขึ้นเวล5นี่เปิดไปน่าจะ10,000 UC แล้วหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่ได้ครับทุกคน โอ้โหเกลือ เอาละตอนนี้เหลือ 4,000 UC ครับ กับเลเวลขอพรที่เลเวลที่4นะครับ อยากให้มันขึ้น5เร็วๆจังเลย ไม่ขึ้นสักทีครับ <laughs> เนี่ยจะต้องมาเปิดต่อหรือว่ามาเติม UC เพื่อเปิดต่อหรือเปล่าครับเนี่ย มาหน่อย ก็ยังไม่ได้ เอาละทุกคน โอ้โหไม่นึกว่าจะเกลือขนาดนี้ นี่ขนาดมีระบบขอพรนะครับเนี่ย เอ้ย โอ้กระเป๋าสะพายปีกรับอรุณ โอ้ยังไม่ขึ้นเวล5เดี๋ยว <laughs> ต้องเปิดกี่ครั้งวะเนี่ย รอบนี้ต้องได้หรือเปล่า ขึ้นมาให้ดีใจสักหน่อยไม่ครับไม่ได้ครับ คลิปนี้เราอาจจะไม่ได้อะไรอาจจะแห้งนะครับเนี่ย จึบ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 เลเวล5แล้วคุณผู้ชมตอนนี้ และโอกาสเปิดของเราอีก3ครั้งเท่านั้นนะครับ โอ้โห มาเอาใจช่วยผมด้วยนะครับ เลเวลขอพรเลเวลที่5กับโอกาสเปิด30ครั้งหรือว่า เปิด3รอบนั่นเอง มาดูนะครับทุกคนว่าผมจะได้ M4 น้ำแข็ง ให้ชื่นใจหรือเปล่านะครับ ครั้งแรก10ครั้งแรกของเลเวลที่5ต้องมาแล้ว โอ้กระเป๋า ปีกอีกแล้ว กระเป๋าปีกนี่มี2สีเหรอเนี่ยโอ้โห เวกเตอร์ และ ชุดแดง <laughs> ชุดเต่าสงคราม แล้ว M4 น้ำแข็งอยู่ไหน โอ้แต่ยังดีครับยังได้ชุดเต่าสงครามมาอยู่ โอ้ย เหลือ2รอบครับทุกคน โอเคขอทำพิธีสักหน่อย เอาละ เราจะทำการกดเปิด10ครั้งนะครับ กดแล้วก็ยกเลิกทั้งหมด7ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ ไปเลย M4 น้ำแข็ง กับ10,000 UC ของเราจะได้หรือเปล่า เอ้า หน้ากาก โอ้โห แล้ว เกลือ โอ้ เอาละคุณผู้ชม10ครั้งสุดท้ายนะครับ มีโอกาสได้เยอะขึ้น จริงเหรอวะเนี่ย ฮะ ทำไมมัน เปิดไปเยอะมากๆแล้วมันยังไม่ได้ครับเนี่ย โอ้โห10ครั้งครั้งสุดท้ายนะทุกคน ขอร้องขอร้อง M4 น้ำแข็ง จงมาเถิด อยาก ไปเลย ขอร้อง หมวก โอ้โห Amber Battle Cat โอ้ ความหวังเริ่มริบหรี่แล้วทุกคน จบเลยครับ ไม่ได้ครับ ทั้งที่ เลเวลขอพร เลเวล 5 นะครับเนี่ย ยังไม่ได้เลยครับสำหรับ M4 น้ำแข็งนะ หมดความหวังนั่งน้ำตาลิน ข้าวปลาไม่กินเพราะกินแต่เกลือ <laughs> โอ้ย ไม่ไหวว่ะทุกคน ขนาดมีแต้มขอพรผมยังไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าจะเกลือไปไหน ทำไมคนที่ได้มันดวงดีจังเลย ทั้งที่ไม่มีแต้มขอพรเลยนะครับ <laughs> โอ้ยจะร้องไห้ โอเคครับ เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน ผมขอตัวไปพักรักษาไตสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าได้รับความเกลือมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เอาละครับ สำหรับในคลิปนี้ ผม CrkzTV ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการเติม UC มาเปิดกล่องเกลือให้คุณผู้ชมดูเยอะๆนะ โอเคครับ บ๊ายบายครับผม ไปแล้วจ้า